สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิติกานต์ ใจดี รหัสประจำตัว 6721910001 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชั้น ปวช 1 วิทยาลัยการอาชีพมหาราช วันนี้หนูจะมาเข้าหัวสายแลนค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีคีมปอกสายแลน กรรไกร สายแลน หัว RJ45 แล้วก็เครื่องตรวจเช็คสายแลนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาสายแลนมาปอกสายค่ะ พอปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเรียงสายแลนแล้วก็เรียงตามสีค่ะ ขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาล พอเรียงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากรรไกรมาตัดสายแลนให้เท่ากันค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาสายแลนใส่กับหัว RJ45 ค่ะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ต่อมาใช้คีมเข้าหัวสายแลนกดหัว RJ45 ทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายตรวจเช็คสายด้วยเครื่องตรวจสายแลนค่ะ ถ้าไฟขึ้นสีเขียวทุกดวงแปลว่าใช้งานได้ค่ะ